อืม เอาข้าวไปกินหมู ไม่ใช่เอาหมูไปกิน ไม่ใช่ให้เอาอาหารไปให้หมูกินนะคะ เขาบอกว่าเอาข้าวอะไปกินหมู แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะบอกว่า เอาอาหารน่ะ เอาอาหารไปให้หมูกิน <laughs> แต่ถ้า ถ้าเป็นทางนี้เขาจะบอกว่า ให้กินหมู ไม่ใช่ให้หมูกิน <laughs> โอเค อ่ะเลือกเลยจ้าเลือกเลย
นักศึกษามีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอบะ
บริจาคเตเลยจ่ายเสื้อ
ไม่มี โอบะอะไรอะไร
สเตย์มีนะ สเตย์ เนี่ย สเตย์ <laughs> สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจเลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ สติกเกอร์น่ารักน่ารักนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ น่าจะใส่ถูกแล้วเนาะ อ้าว นี่เบอร์อะไรเนี่ย นี่เบอร์ L นี่เบอร์ L เบอร์ L นะคะ ไม่ใช่ S ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ห้าดวงตานะจ๊ะ นี่ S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  M L X L เอาใส่ยี่สิบตัว ใส่ไม้ไปเติม เอาสินค้าไปเติมยี่สิบตัว ยี่สิบตัวก็ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ เล่นกีฬากันเนาะ ทั้ง อ่า ประถม ประถมก็จัดงานกีฬาเล่นกีฬากัน ก็เอาไซส์เล็กไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนโตก็จะเอาเป็นไซส์ใหญ่ๆไป หาอะไรดีครับ เลือกเลยครับ ด้านด้านนั้นนะแปดสิบครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบอันนี้แหละครับ
อันนั้นร้อยยี่สิบ จ้า แบบนั้นนะใส่นอนได้นะคะ
ใส่ผม ซื้อไปให้คนไอ้ แม่ลูกอ่อน
อ๋อ แบบนี้แหละค่ะ
เนาะ
ใช่ใช่
ใส่คลุมหูไว้ด้วย
ใช่ เวลาตอนกลางคืนก็ใส่ ใส่คลุมได้ใส่นอน
แค่นี้ใส่ได้
ได้
มีเสื้อเด็กไหม
เสื้อเด็กอ่อนเหรอคะ มีก็เป็น
ประมาณ เดือนกว่า อันนี้ใหญ่ไป ไม่มีแขนสั้นเนาะ
ไม่มีครับแขนสั้นยังไม่มี อากาศ ขนาดนี้น้องไม่เอาแขนยาว
ไอ้ตอนกลางวันนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่า bodysuit แขนยาวมีแล้ว สามารถจะมีแต่ bodysuit
รับมาหนึ่งร้อยนะคะ
ดูเสื้อตัวนี้
ร้อยเดียว ขอบคุณค่ะ มาแล้วนะคะ ดูลูกค้าแป๊บ ขอบคุณมากนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกๆดวงตาเลยนะจ๊ะ สัญญาณก็ไม่ค่อยจะดีเนาะ กว่าสัญญาณจะมาก็อีกนาน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า <laughs> สัญญาณ <laughs> สัญญาณหมุนติ้วๆ <laughs>